จุดเสี่ยง จุดอันตราย สนับสนุนช่วงโดยอลิงโก ดี อาร์ สองสี่ห้า พี แอล ซานูดขาแขวนทีวีที่ดีที่สุด ยอดขายอันดับหนึ่งในอเมริกา ร้านลาบสิบเอ็ดบริการอาหารไทยอีสาน ถนนราชพฤกษ์ตลิ่งชัน
ครับตอนนี้ก็อยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับบริเวณวงเวียนอัมพวานะครับเรามาดูจุดเสี่ยงอีกหนึ่งจุดนะครับตอนนี้ผมอยู่กับหัวหน้าชุดของมูลนิธิ
สัพพราเชนครับ
สัมปราเชนนะครับซึ่งขณะนี้ผมอยู่กับคุณพี่ชัดชัยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ชัดชัยครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับตรงนี้เป็นวงเวียนที่เรียกว่าวงเวียนอัมพวา
ใช่ครับ
นะครับจากทิศทางครับตรงไหนจากไปทางไหนถึงจะมาทางนี้ได้ครับ
ก็คือถ้ามาจากเมืองครับ
ครับ
เมืองเมืองสมุทรสงคราม ก็ วิ่งวิ่งมาถึงวงเวียนเนี่ยประมาณหกกิโลครับ
ครับผม
แล้วก็วิ่งวิ่งเลยไปก็ไปอำเภอดำเนินสะดวกไปเข้าราชบุรีได้ครับ
ไปราชบุรีนะครับและส่วนทางมาจากทางด้านนู้นมาจากไหนครับ
ครับผม มาบ้านนู้นก็คือเราจะข้ามไปฝั่งภูมิลินทร์ครับ ฝั่งภูมิลินทร์ไอ้นี่สะพานนี้สะพานพระศรีสุริเยน
ครับ
ข้ามไปฝั่งภูมิลินทร์แล้วก็วิ่งไปทางวัดบางกุ้งไปออกราชบุรีได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ พี่ชัยครับตรงเนี้ยเห็นมีคนบอกว่าเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยครั้ง
ครับ
นะครับในช่วงของวงเวียนอัมพวาเนี่ย
ครับผม
มันส่วนใหญ่ตรงช่วงไหนครับที่ว่าเป็นอุบัติเหตุกันบ่อยๆเลยในวงเวียน
ก็คือส่วนมากรถจะมาทางทางนู้นนะครับ
ครับ
วิ่งเร็วครับ พอวิ่งพอวิ่งมาปุ๊บเนี่ยวิ่งมาปุ๊บเนี่ยคือเขาไม่เข้าโค้งก็จะเกยวงเวียนขึ้นมาอย่างล่าสุดเนี่ย
ครับ
มันมีเหตุไวสิบตรงเนี้ยตรงไอ้ตรงป้ายเสาไฟฟ้าเนี่ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ครับ ครับ
เป็นรถเก๋ง
ส่วนใหญ่คนในพื้นที่หรือว่าคนต่างถิ่นมาอุบัติเหตุ
ส่วนมากส่วนมากคนในพื้นที่
คนในพื้นที่
ครับผม
พี่ราเชนพานนิดนึงครับว่าตรงไหนที่ว่า ลักษณะของโค้งหรือว่าลักษณะของพื้นผิวการจราจรหรือเปล่าหรือว่าเป็นการที่ขับรถเร็วแล้วบังคับรถไม่อยู่
อืม
นะครับพี่ราเชนพาผมดูนิดพี่พาผมดูนิดนึง
คือจริงๆแล้ววงเวียนตรงนี้มันเป็นวงเวียนสร้างใหม่นะครับสร้างมาได้ประมาณสองปี
ครับ สองปีแล้วนะครับ
ครับสองปีแล้วทีนี้ส่วนมากเกิดอุบัติเหตุมันจะเกิดช่วงบริเวณแถวนี้ แถวนี้ค่อนข้างจะบ่อย
ครับในช่วงตรงนี้เยอะนะ
ช่วงนี้ครับเพราะว่าเพราะว่าทางนี้มันเป็นทางโค้งและทางตรงเข้ามา
ครับ
มันจะมันจะเกิดวงเวียนมันจะเกิดอุบัติเหตุช่วงนี้ส่วนมากที่จะเจอเนี่ยคือ พอมันเข้าวงเวียนแล้วมันหลุดโค้งไปครับ
ครับ
มันไม่เข้าโค้ง
เราไม่เข้าโค้ง
ครับผม
ส่วนโดยโดยความถี่ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เยอะขนาดไหนครับ
เยอะขนาดก็คือค่อนข้างจะเยอะครับส่วนมากอุบัติเหตุจะเกิดช่วงประมาณตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป
สามทุ่มต้นไป
สามสี่ทุ่มนะช่วงดึกๆเนี่ย
เพราะว่าตรงจุดเนี้ยถ้าเป็นในช่วงของเป็นช่วงของกลางวันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยว
ตรงจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงมากเลยครับ ใช่ครับเสาร์อาทิตย์ใช่ครับ
เดินทาง โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ครับ
นะครับ โดยเฉพาะเกิดเหตุเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอุบัติเหตุที่เกิดเนี่ย ถึงกับขั้นเสียชีวิตเนี่ยตรงนี้เคยมีหรือยัง
มีแล้วครับบริเวณมุมนั้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินไปดู
ครับฝั่งนู้นนะครับ
บริเวณมุมนั้นนะครับ คือจะเกิดจะ ล่าสุดเนี่ยประมาณเมื่อเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ครับ
รถน่ะมันมันวิ่งมา มันวิ่งมาแล้วปุ๊บแล้วปุ๊บว่าพอเขาเจอวงเวียนพอเจอนี่แล้วเขาหักหักหักซ้ายครับ หักซ้ายก็คือไปพลิกคว่ำอยู่ตรงเสาไฟฟ้าต้นนู้น เสาไฟฟ้าต้นนู้นครับ
ครับ
พลิกคว่ำก็คือผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ครับ
บาดเจ็บประมาณสองรายครับ
ครับผม
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงถ้าถ้ามาจากทางด้านนู้นอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นทางโค้งเนี่ยนะครับถ้ามาจากด้านนู้น
จุดเสี่ยงมากเลย
นะครับที่ว่ามาจากทางอัมพวา
ใช่ครับ
ทางตลาดน้ำที่จะมุ่งหน้าเข้ามาทางด้านของวงเวียน
ครับผม
ตรงนี้เคยมีบ้างไหมฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นแล้วครับ
ครับ
คือจริงๆในรอบบริเวณวงเวียนเนี่ยมีทุกมุมของถนนเลยครับ
ครับ
อุบัติเหตุเกิดทุกมุมเลย
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงมันจะฝั่งแต่ผมมองว่าความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นมาประจำเนี่ยฝั่งนี้จะมารุนแรงกว่าครับ
ความรุนแรงกว่า
เพราะเพราะเนื่องจากถนนเนี่ยมันวงเวียนจะกินมาด้านนี้มากกว่าถ้าเรามองจากตรงมุมนี้จะเห็นว่าถนนเนี่ยมันเหมือนตรงมาเลยครับบางทีคนวิ่งมาเร็วแล้ว ไม่ไม่คุ้นวงเวียนเกยวงเวียนขึ้นมา
ครับ แล้วก็ทางด้านของทางมูลนิธิเองนะครับ
ครับผม
โดยทางด้านของกลุ่มๆน้องๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับที่ดูแลคือจุดนี้คือจุดที่เราดูแลกันอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นเขตเป็นจุดรับผิดชอบของหน่วยกู้ภัยสัมปราเชนเลยครับ
นะครับ ครับของสัมภาระเชนนะครับมีรถกู้ภัยเนี่ยอยู่ประมาณสักกี่คัน
ปัจจุบันที่ลงทะเบียนอยู่ประมาณยี่สิบคันครับ
ยี่สิบคันนะครับแล้วก็น้องๆประมาณสักกี่คนหนึ่
ครับผม น้องๆอาสาสมัครที่อยู่ในทะเบียนก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนครับ
งร้อยเก้าสิบห้าคนนะครับเราคือส่วนใหญ่ก็เป็นจิตอาสาอาสาสมัครเป็นส่วนใหญ่
ครับ ใช่อาสาสมัครมาด้วยใจครับ
นะครับมาด้วยใจก็คือไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรก็เรามาช่วยกันนะครับ
ครับผม
พี่ ชัดชัยอยากฝากบอกอะไรถึงกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนผ่านในตรงช่วงของวงเวียนนี้บ้างไหมครับ
ก็คืออยากจะฝากว่า ช่วง เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
ส่วนมากนี่ตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยเป็นเป็นตลาดน้ำยามเย็นเนี่ยทุกคนรู้จักกันทั่วโลกนะครับ
ครับ
ก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ช่วงนี้รถมันค่อนข้างเยอะก็อยากขอฝาก นักใช้ผู้ใช้รถใช้ถนนว่าเดินทางปลอดภัยขับรถให้มันช้าๆ
ครับ ครับ
และที่สำคัญเมาอย่าขับครับ
ครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางด้านของรายการวสองวแปดทันเหตุทั่วไทยพามาดูถือว่าเป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่งนะครับที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับในเส้นทางตรงนี้นะครับอย่างที่พี่ชัดชัยบอกว่าถ้ากลางคืนหน่อยทุกคนก็เริ่มกลับบ้านกันหมดแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
นะครับตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปก็คือตอนเวลาที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเกิดอุบัติเหตุกันอยู่ประจำ
ใช่ครับ
นะครับโดยทางด้านของเพื่อนๆน้องๆที่เป็นจิตอาสาเนี่ย
ครับ
นะครับก็อย่างที่พี่เขาบอกนะครับว่ามาอยู่ช่วยกันเนี่ยแบบเป็นจิตอาสากันจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับพี่ชัดชัยแนะนำมูลนิธินิดนึงครับ
คือมูลนิธิสัมปราเชนนะครับหน่วยกู้ภัยสัมปราเชนเนี่ย ตั้งอยู่สถานที่ตรงข้ามกับสนามหญ้าเทียม
ครับ
ห่างจากจุดตรงนี้ก็ประมาณสักสองกิโลนะครับ
ครับ
ก็คือ รับผิดชอบเขตรับผิดชอบเมืองสมุทรสงครามรับผิดชอบอำเภออัมพวาอำเภอบางขุนทีนะครับก็คือถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายก็แจ้งโทรหนึ่งหกหกเก้าศูนย์สั่งการกู้ชีพ แม่กลองครับ เราก็จะพร้อมที่จะดูแลท่าน
ก็เราก็อยู่ในเครือในเครือข่ายของทางด้านของกู้ชีพหนึ่งหกเก้า
ใช่ครับ
หรือทางด้านของศูนย์นเรนทรกรมการแพทย์ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ รถตอนนี้อย่างที่ถามไปเมื่อกี้รถผ่านอยู่หลายคันนะ
ครับ
นะครับก็ออกมาช่วยๆกันใครว่างก็มา
ใช่ครับ
ใครติดงานติดอะไรก็ไปทำงานกันก่อนนะครับเพราะว่าทำกันแบบใจจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ฉัตรชัยมากนะครับที่มาบอกถึงในจุดเสี่ยงในพื้นที่รับผิดชอบนะครับนอกจากจุดตรงนี้แล้วนะครับต้องมีจุดไหนอีกไหมครับในพื้นที่ที่ยังอยากจะฝากเตือนไปถึงท่านผู้ชมแล้วก็ทางหน่วยงานรับผิดชอบต่างๆด้วยครับ
ครับ ก็คือมันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นสองเป็นสองรองจากจุดตรงนี้ก็คือตรงยูเทิร์นหมู่มะนาวครับเป็นที่โด่งดังที่ในสมุทรสงครามว่ายูเทิร์นหมู่มะนาวเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุด
ครับ ครับผม ครับ
เป็นพื้นที่รับผิดชอบของเมืองสมุทรสงคราม
ครับผม
ตรงนั้นน่ะรถค่อนข้างจะอยู่ในทางตรงแล้วส่วนมากอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็คือคนกลับรถ
ครับผม
กลับรถก็มีเสียชีวิตแล้ว ที่สถานที่ที่ผมแนะนำเนี่ยคือมีเสียชีวิตทุกที่เลยครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บค่อนข้างจะมาก
ครับ
ครับ
น้องๆอยู่ตามจุดหรือว่าอยู่กันที่ศูนย์อย่างเดียวเลย
ก็คือของของมูลที่สัมปราเชเนี่ยมันจะมีเป็นจุดครับ
ครับ
ศูนย์หนึ่งเนี่ยศูนย์สั่งการก็จะอยู่ตรงส่วนตรงนั้น
ครับ
แล้วเราก็จะมีจุดสุริเยน จุดช่องลมจุดอมรินทร์และจุดแฟอ้อม
อ๋อก็อยู่อยู่
อยู่ประมาณห้าจุดอยู่จำอยู่อยู่คุมควบคุมพื้นที่ของหน่วยกู้ภัยให้หมดเลยครับ
อยู่ประมาณห้าจุด ครับผมครับก็ต้องขอบคุณพี่ชัดชัยมากนะครับ
ครับ
วันนี้ที่มาบอกถึงจุดต่างๆนะครับ
ครับผม
เราก็ฝากถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรายการกันอยู่นะครับนี่คืออีกจุดหนึ่งที่อันตรายแล้วก็เป็นจุดเสี่ยงนะครับที่เราเรียกว่าจุดเสี่ยงจุดเสี่ยงนะครับหลายๆที่กันนะครับก็ขับรถกันด้วยความระมัดระวังวันนี้ขอบคุณมากครับคุณพี่ชัดชัยครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จุดเสี่ยงจุดอันตราย